เราไปถามทีม Voice Trainer กับครูกบกันบ้างดีกว่าเมื่อเจอเซอร์ไพรส์ในเพลง Thriller ที่มีกฤษและแท็บบี้ออกมาเซอร์ไพรส์ในวันนี้ ครูกบรู้สึกยังไงกันคะ
ทราบแต่ไม่รู้ว่า จะเต้นอยู่ข้างหลัง คือไม่รู้ อะไรอะ ลำดับการแสดงของเขาอะค่ะว่าเขาจะโผล่มาอะไรตรงไหน คือจริงๆเนี่ย พี่พี่กับครูแก๊ปต้องสอนกริดแต่เราแค่เช็คคีย์ให้เขาแล้วเราไม่ได้สอนเลย เราแค่แบบ อย่าให้เอียงจมูกพออะไรอย่างเงี้ย ก็แค่นั้นเอง แล้วเรื่องเต้นเนี่ยก็นั่งอยู่ด้วยกันตอนที่เขาดูเพื่อนซ้อมเต้น Thriller ทั้งแท็บบี้ทั้งกริดเขาก็ดูดูแล้วเขาก็เต้น แล้วเขาก็รอครูออกมา พี่เห็นเขาเต้นกับครูแค่สี่รอบเองนะมันก็เต้นของมันอาจจะมีไปซ้อมบ้างแต่ก็ถือว่าเร็วมากน้องในบ้านแต่แบบหลายเรื่องแต่โอ้ยอะไรแต่นี่คือมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลยเสร็จเรียบร้อยดูเป็นมืออาชีพมากๆว่า
และถ้าต้องให้คะแนนนายกฤษในวันนี้ครูกบจะให้สักเท่าไหร่ดี
พี่ให้กิจไปสองร้อยเลย ไม่ต้องใช้ครู <laughs> แล้วคือเรียกเลยครูไม่ไม่เป็นห่วงก็รู้ว่าเขาร้องได้อยู่แล้วอะ แล้วก็รู้ว่าเขาเต้นเก่ง
ดูท่าทางครูกบเหมือนมีอะไรจะพูดอยากพูดอะไรคะ
โหวตโหวตเข้ามาได้ปะ <laughs> ไม่ได้มีคนเก่งๆอีกอะไรเงี้ย
นั่นน่ะสิโหวตเลยโหวตเลย